สวัสดีครับชาว BearWolf Gaming ทุกคน หายหน้าหายไปกันนานแสนนานอีกแล้ว และแล้วเราก็กลับมา เรายังไม่ได้ไปไหนไกล ยังกลับมาเล่นเกมให้เพื่อนๆดูอยู่นะครับ กับซีรีส์เกมยากแต่อยากเล่น ซึ่ง ก็มีหลายเกมเลยที่เราเริ่มไว้แต่ก็ยังไม่จบ แต่ก็ยังมีเกมใหม่ๆมาลงอยู่ มันไม่ใช่เกมใหม่หรอกคือเป็นเกม ต้องเรียกว่า คลิปใหม่ของช่องอย่างนี้มากกว่านะครับ เรามาเรโทรกันหน่อยกับเกม เก่าเกม Castlevania นะครับ หรือว่า Dracula อันนี้เป็นภาคที่ 4 ซึ่งมาลงให้กับระบบ PlayStation 4 ให้ได้เล่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษครับ ขอตั้งชื่อ BearWolf แล้วกันครับ แปลก็พอ สำหรับถ้าเกิดว่าท่านไหนที่มีทีวีจอใหญ่ๆนะครับ ภาพมันจะค่อนข้างแตกค่อนข้างๆอ่ะ แนะนำให้ปรับให้เป็น มีเส้นๆเขาเรียกว่าอะไรนะ line screen เหรอ หรือ screen line นี่แหละ ภาพก็จะชัดขึ้น นะครับ มันจะเป็นเหมือนกับ ทีวี CRT สมัยก่อน ซึ่งความแตกของภาพนี่จะน้อยลงแนะนำให้ปรับแบบที่ผมปรับนี่แหละ นะครับ การฟาดแส้ภาคนี้ ขึ้นลงเฉียงได้หมดเลย จะสะดวกมาก นี่ ลงก็ได้ ขึ้นก็ได้ เก็บเทียนเพื่อเก็บหัวใจ เพื่อใช้อาวุธ สำรองได้พวกปลามีดปลาไม้กางเขนนะครับ จากที่ผมดูนะ ผมคิดว่าตอนแรกเนี่ยออกมาเป็น Castlevania Collection ก็จะภาคต่างๆของภาค Game Boy Super แล้วก็ Famicom มารวมกันให้เล่นใน PlayStation 4 แล้วก็ต่อมาก็เป็นChronicle ที่มีรวมของ Symphony of the Night แล้วก็จนล่าสุดนี้คือเป็น Castlevania Advance ก็คือเอาพวกของ Game Boy Advance เนี่ยมารวม ต่อไปผมคิดว่าน่าจะเป็น Lord of Shadow นะ ถ้าเกิดผมคาดการไว้ไม่ผิด เป็นภาคต้องเรียกว่าเป็นภาค reboot ใหม่ในเรื่องใหม่ แต่ใช้ชื่อของตัวละครเนี่ยเหมือนเดิม เป็นการเล่าเรื่องใหม่เลย Lord of Shadow ซึ่งลงใน PlayStation 3 มี 3 ภาคครับ Lord of Shadow แล้วก็Lord of Shadow Mirror of Fate แล้วก็ Lord of Shadow 2 ซึ่งผมก็รออยู่นะ เพราะส่วนตัวแล้วเนี่ยผมค่อนข้างชอบแบบ reboot มากกว่า ในเรื่องมีมิติแล้วก็มีดราม่าดีผมชอบ ก็อยากให้ทางค่ายโคนามิเนี่ยเอามาลงรวม3ภาคเลยนะอย่าขายแยกนะ <laughs> จะดีกว่า รอติดตามครับ อุ๊ จนได้เนี่ย วันนี้วันที่29ครับมกราคม2565มีลดเป็นเหมือนกับเป็นตรุษจีนเซลล์นะ เกมนี้ก็ลดราคาอยู่ 80% ครับ ลองไปหาซื้อจับจองได้นะเหลือแค่100 กว่าบาทเองครับถ้าเกิดว่า หาเกมอะไรแบบเก่าๆแบบว่าโอสคูลเนี่ยมาเล่นก็ เกมนี้ก็ใช้ได้อยู่ ถ้าเกิดใครที่อยู่ในยุค 90 เนี่ย แล้วเป็นจริงจังเกมเมอร์เนี่ยแล้วชอบสายอย่างเงี้ย side scrolling เนี่ยก็ คิดว่าน่าจะคุ้นเคยเกมนี้ดู อาจจะยากไปสักหน่อยนะครับ แต่ภาคนี้เป็นภาคที่บังคับง่ายสุดแล้วเพราะเวลาเรากระโดดเนี่ยสามารถแบบ เลี้ยววกอะไรอย่างนี้ได้หน่อยถ้าเป็นภาคอื่นเนี่ย โดดแล้วโดดเลยนะเลี้ยววกอะไรไม่ได้มันจะแบบไปแล้วไปเลย อันนี้แบบยังมีแบบ เห็นนะ ฮึบวกกลับอะไรได้แถมแส้นี่ก็เฉียงขึ้นเฉียงลงได้ภาคอื่นนี่คือ หัวตรงอย่างเดียวครับ ถุงเงินนี่ไม่มีอะไรครับคือแค่เป็นคะแนน เก็บถึงคะแนนตามที่เขากำหนดก็ได้ป๊อกครับ ส่วนไม้กางเขนเนี่ยถ้าเกิดเราเก็บ ไม้กางเขนแล้วก็เราเก็บไอเทมที่มีเลข2ทางด้านขวาบนเห็นไหมครับเราจะปาไม้กางเขนได้2ครั้งติด แต่ห้ามเก็บไอเทมอื่นนะไม่งั้นมันจะทับไปเลยไอเลข2นี่ก็จะหายไป หัวใจเพิ่ม5หัวใจใหญ่เพิ่ม5หัวใจเล็กเพิ่มทีละ1 เอ๊ะตอนแรกผมมองเผลอๆผมนึกว่าเป็น ตัวสัตว์อะไรที่มีปีกคล้ายๆนก นะแต่พอมองไปอ๋อมันเป็นหัวม้านี่หว่า เป็นม้าที่มีแต่หัว ส่วนลายสกรีนเนี่ยที่เป็นเส้นๆเนี่ยครับที่ผมบอกว่าให้ปรับเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมไม่รู้นะว่ามีไว้ทำไมว่าเอ้ยเกมมันภาพมันชัดอยู่แล้วนี่มันให้ปรับทำไมอ๋อมันกรณีที่ว่าเกมที่เขาไม่ได้ตัดขอบมาให้เนี่ยครับ แล้วทีวี จอใหญ่ๆเนี่ย มันจะเห็นแบบขอบแตกแบบเป็นริ้วๆเลยเหลี่ยมๆเลยอะ ไอ้เส้นๆเนี่ยมันจะทำให้เกมเนี่ยดูนวลขึ้นลายเส้นดูชัดขึ้นนะครับ บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน เนี่ย เขาเรียกนะ สแกนลาย เนี่ยครับถ้า original เนี่ย เห็นไหม คือภาพมันคมจริงแต่มันจะแตกแบบขอบจะแตกริ้วเลย เนี่ย ยิ่งทีวีจอใหญ่เงี้ย49 นิ้ว50เนี่ยโอ้โหแตกกระจุยเลยครับ แต่ถ้าเรามาทำเป็น 4:3 สแกนลาย เห็นไหมฮะ มันจะดูดีขึ้น ไว้สำหรับว่าทีวีที่แบบรุ่นจอใหญ่ๆอะครับ มันช่วยได้ อ้าวหล่น เกมนี้มีเวลากำหนดด้วยนะ เวลามันลดลงเรื่อยๆเห็นปะถ้าเหลือศูนย์ปุ๊บแล้วเรายังไม่ผ่านฉากเนี่ย over นะครับ <laughs> ไม่สิตายถือว่าตาย ไม่ over ถือว่าตาย <laughs> มันจะมีเกมก่อนหน้าครับที่ผมอัดไว้แล้วก็พอดีว่าไมค์ผมมันค่อนข้างมีปัญหาเสียงมันไม่เข้า ก็เลยฟาวเลยผมก็เลยแบบ เหมือนอารมณ์เสียแบบก็ขี้เกียจไว้ก่อนอะไรเงี้ย นี่ก็ได้เลิกพอดีหยิบไมค์อันเก่า ไมค์หูฟังอันเก่า เอ้ยมีดเกือบไปแล้ว ต้องรีบแล้วเหลืออีก1 นาที แต่ผมรู้สึกว่าผมจะไม่ทันไงก็ไม่รู้ว่า อุ้ย ฮึบ40 วิ กด R1 ปาไม้กางเขนครับ เฮ้ยเวลาจะหมดแล้ว โอ้พอดี ฝอยเพิ่มไปหน่อยเวลาเกือบหมด โอเค20วิ เดินทางต่อไป stage ที่2ครับ ส่วนเกมอื่นที่ผมเล่นคาไว้เนี่ยก็จะพยายามต่อให้จบนะครับ <laughs> ในช่วงเกมยากแต่อยากเล่นบางทีก็คือมันเกมบางเกมมันยากจริงก็ไม่มีปัญญาเหมือนกันเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเกมเก่งอะไรก็ขออภัยด้วยแล้วกัน แต่ก็อย่าเพิ่งลืมอย่าเพิ่ง ทิ้งกันนะยังติดตามกันอยู่นะ อุ๊ย ถือว่าเป็นภาคที่สนุก ภาคหนึ่งเลยนะครับของเครื่องซูเปอร์ เนี่ย3ก็คือเราจะปาแม่งเห็นได้3อันติด คืออาวุธแต่ละอย่างเนี่ยคือมันไม่ได้ว่า จะอันไหนแรงกว่ากันหรอกคือมันอยู่ที่ว่า ความคล่องกับใช้ตามสถานการณ์อะไรอย่างนี้มากกว่า แต่ผมชอบแม่งเขียนที่ว่ามันปาไปแล้วมันมีเหวี่ยงไปเหวี่ยงกลับไง โอ้ โอ้ผมเกือบลืมไปแส้เนี่ยถ้าเกิดกดโจมตีแล้วกดค้างไว้สามารถเหวี่ยงได้นะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาเงี้ยหรือว่าศัตรูที่อยู่ต่างระดับเงี้ยเราสามารถแบบว่าหย่อนแส้ลงไปให้โดนมัน ก็ทำ damage ได้เหมือนกันแต่จะไม่แรงเท่ากับการฟาดไปข้างหน้าตรงๆ เนี่ยฟาดเฉียงขึ้นเฉียงลงอะไรเงี้ยจะความแรงจะปกติ แต่ถ้าเกิดว่าหย่อนเงี้ย ทำ damage ได้แต่จะได้น้อยครับต้องอาศัยศัตรูมาโดนหลายที จะสังเกตนะครับว่าทำไมผมชอบกระโดดแล้วก็ฟาดนำไปก่อนเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผมเล่นเกมแนวนี้มาเนี่ยศัตรูมันชอบกระโดดเข้าใส่ตอนที่เรากระโดดกลางอากาศนะครับผมก็เลย ติดนิสัยการฟาดดักไว้ก่อน ไก่ ดั้งเดิมเลยคือเป็นระบบของเครื่อง Super Famicom ครับ บอสด่านหนึ่งบางทีมีบอส2ตัวนะครับ เมดูซ่า ปาได้ที3อันต้องรอให้อันหนึ่งกลับมาก่อน คลิกนั่นคือคะแนนเราได้ถึงตามที่กำหนดแล้วครับ 20,000 ได้ป๊อก ครั้งต่อไปไม่แน่ว่าจะเป็น 50,000 หรือเปล่าถึงจะได้ป๊อกนะ นี่เป็นกระแสน้ำเชี่ยวครับ ต้องดูด้วยนะนี่ข้างหน้านี่มีนี่ด้วยนะมีหนามกระโดดไปไม่ดูหน้ากระแทก ตายเลยนะ ไก่ นี่กระแสน้ำเชี่ยวมันไม่ปุ๊บ บางทีเงี้ยทำให้เราแบบกระโดดเลยเงี้ยไปโดนหนาม ฮึบ อย่างตรงไหนที่มีฉากบังเงี้ยครับฟาดไปก่อน เผื่อมีของ มีป๊อกซ่อนอยู่เรามองไม่เห็น พอฟาดเสร็จว่ามันจะมีเหมือนมีแส้เราไปกระแทกโดนสักอย่างนะนั่นคือมีของนะ ต้องลองดูครับ ผมก็ไม่รู้นะว่ามีทั้งหมดกี่จุดนะแต่ก็เท่าที่จำได้เล่นแต่สมัยเด็กๆเนี่ยคือ ประมาณเมื่อกี้นี่แหละ Stage ที่3ภาคนี้จะไม่เหมือนภาคอื่นที่สุดทางจะเจอบอสบางทีเนี่ยบางจุดเนี่ยคือ เจอบอสกลางฉากเนี่ยแล้วก็ไปถึงสุดทางแล้วก็ผ่านเลยเนี่ยอย่างด่านเมื่อกี้เป็นต้นนะครับ เอ้ยเกือบ ตรงนี้ฟาดได้ครับ ตรงนี้บางจุดที่มันเราต้องฟาดกำแพงดูมันจะมีของซ่อนอยู่นิดหน่อยครับ ส่วนใหญ่อันสุดท้ายมันจะเป็นไก่ เอ้ยเอ้ย ภาคนี้ถือว่าทำเพลงมาได้ค่อนข้างดีนะ ดูวังเวงดีนะ สมัยนั้นถือว่าเพลงของ Castlevania เนี่ย ขึ้นชื่อเรื่องความเพราะเลย โดยเฉพาะเรื่องของในบางฉาก หรือเพลงที่ขึ้นชื่อหน่อยก็จะเป็นรู้สึก Bloody Tear หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ ที่มันจะแต่แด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 นั่นแหละ เป็นเพลงขึ้นชื่อของซีรีส์นี้เลย อึด เสียวเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเกิดเก็บไอเทมอย่างอื่นมาเนี่ยไม้กางเขนผมหายไปเลยเนี่ยเซ็งเลย อึ๊บ ฮึบ กดโจมตีค้างครับ พอแทรกเกี่ยวปุ๊บแล้วก็กดเหวี่ยงตัว ตามเข็มนาฬิกาครับ จุด ฮึบ ถ้าเกิดมันเหวี่ยงสั้นปุ๊บเราก็ยืดออกมาได้ครับ ฮึบ อุ้ยมี ฮึบ กุด อันตรายจริงๆจุดเมื่อกี้ ฮึบ เมื่อกี้นี่ผมเสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ยกระโดดแล้วเหวี่ยงไปถ้าหัวใจเมื่อกี้นี่ เป็นไอเทมอื่นนี่ผมซวยเลยเนี่ย อันนั้นอะไรวะ ไปดีกว่า โอ้ พื้นจะเห็นว่าพื้นบางจุดเนี่ยมันเป็น เรียบๆไปเห็นไหมตรงลายก้อนหินเนี่ยครับ นั่นคือว่าถ้าเกิดเหยียบไปปุ๊บมันจะพังนะเหยียบได้ไม่นาน ไม่เหมือนก้อนอิฐที่เป็นกลมที่มีลายสี่เหลี่ยมเนี่ยนั่นคือเหยียบได้ครับไม่พัง หัวใจเราเยอะปาไปก่อนเลย อุ้ยหวิด อุ้ยรีบไปเดี๋ยว ฮึบ อึด โอ้ยเกือบหัวติด แน่เราเห็นนะ นี่เนี่ย อันนี้คือจะทำลาย ศัตรูทั้งฉากครับ ฮึบ คืออะไรวะ โอเคช่างมัน ฮึบ99อันละไม่จำเป็นต้องเก็บ ฟาดขึ้น ถ้าตรงจุดไหนที่สามารถโจมตีศัตรูได้ก็โจมตีเลยครับไม่จำเป็นต้องรอไปเผชิญหน้ามันตรงๆนะอย่างตรงเนี้ย เราไม่ต้องเสี่ยงเราตีมันก่อนได้เลย ถ้าเราโหนไปแล้วเกิดไอ้งูนี่มันลง เอื้อมหัวลงมาพอดีปุ๊บเนี่ยเราจะข้ามไปไม่ผ่าน ใจเย็นครับ ฮึบ อึด อึด โอ้อีนกบ้านี่ เอาปลาไปก่อน ฉันเกลียดแกอีนกบ้า อู้ไก่เพิ่ม5ช่อง ฮึบ ฮึบ ว้าว อึดโอ้ยเกือบ <laughs> ชิหายแล้ว ฮึบ บอดแน่นอน ปาไปเลยครับ เรียบร้อย1หัว เรียบร้อยไม้กางเขนนี่ดีสุดแล้วนะถ้าที่ผมดู โอเคครับก็ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้ค่อยมาต่อกัน โอเคสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ